สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับ เราจะมา Unbox ตัวนี้ครับ Acqua di Gio Profondo ครับ ตัวนี้ซื้อมาในอินเทอร์เน็ตนะใน Shopee นะครับ ร้านนี้เขาก็จะไปซื้อมาจาก Central อีกทีนะ ซึ่งราคาป้ายมันอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าผมได้มาที่ เอ่อ สามพันสามร้อย บาทประมาณนั้นนะครับ ก็ดูจากกล่องภายนอกก็ซีลมาอย่างดีเลยเนาะ เป็นลักษณะพลาสติกนะครับ ซีลมาแบบนี้ แล้วก็จะเห็น batch code แบบบางๆอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยผมจะแกะกล่องแล้วแบบไม่ได้ ไม่ได้ทำให้กล่องมันเสียหายอะ่ะ คือ ส่วนใหญ่จะเหมือนกับต้อง ต้องใช้กรรไกรอะไรแบบเนี้ย มาแบบ มา มาแกะมันอะ คือแล้วก็แบบ ให้มันมีข้างบนเอาไว้อะครับ เหตุผลเหรอ เหตุผลก็คือเพื่อไม่ให้ มันไปแบบทำลายตัว กล่องโดยรวมนะครับ อาจจะตัดพลาสติก นี่ตัดพลาสติกข้างบนอย่างนี้ออกนิดนึง เพื่อความง่ายในการเปิดนะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยผมจะไม่ ไม่แบบว่าถลกกล่องทิ้งไปแล้วแบบว่าให้เหลือแต่ขวดนะ ก็จะเก็บขวดไว้อย่างนี้แหละครับ อ่า อาจจะมีแบบเละๆบ้างนิดนึง นะครับ โอเค เราก็จะได้เปิดขวดมานี้แล้วเนาะ batch code นะครับ จะถ้าเกิดดึงมาอย่างนี้นะ ตรงกล่องเนี่ย batch code จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นรอยบุ๋มๆตรงนี้ อืม ปุ้งปุ้ง โอเค เดี๋ยวเราเอาไฟมา นิดนึง ปุ๊บ นี่ครับ batch code อยู่ตรงนี้ อ่า นี่ครับ ตรงนี้นะ เป็นเลข batch code นะครับ ที่มาจาก ตัวกล่องนะ ทีนี้เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในเนี่ยเปิดมาเนี่ย เหมือน Acqua di Gio Profumo เลย คือจะมี กล่องดำข้างในนะครับ เป็นอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็ สามารถที่จะดึงออกมาเป็นแบบนี้ นะ ข้างในมันจะเป็นกล่องอย่างเงี้ยครับ อยู่นะ แล้วก็ตัวขวดจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ เป็นขวดสีน้ำทะเล Navy Blue นะ เห็นภายในนะครับ แล้วก็มี batch code อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่สิ อันนี้ batch อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ batch เดียวกันไหมสามสิบใช่ batch code อยู่ตรงนี้ครับ นี่ มันไม่ได้เลเซอร์เหรอ งงจัง แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะเป็น batch code แบบตรงนี้ นะ จะต้องเหมือนกันนะครับ สองเลขนี้ นอกจากขวดจะออกมาสวยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย cap มันจะแน่นมาก แต่ถามเป็นแม่เหล็กไหม ไม่ใช่นะ มันเป็น มันต้องออกแรงดึง เนี่ย มันไม่ใช่แม่เหล็กอะ่ะ มันเป็น cap แบบเขี้ยวล็อกอะครับ แบบเนี้ย เออ คือมันจะเป็นเขี้ยวล็อกอะ ฝาไปแล้วทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง Atomizer ครับ Atomizer นะครับเป็นแบบอย่างนี้ นี่ ก็สเปรย์ค่อนข้าง ไกลเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นก็ ถ้าเกิดว่าจะลอง test กับกระดาษเนี่ย จะบอกว่ากลิ่นมันจะ คล้ายๆกับกลิ่นของแบบ เกรปฟรุตแล้วก็เลมอนนิดๆนะ คือมันจะคล้ายๆกับกลิ่นตอนเปิดนะ แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยเหมือนผิวซะทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองไปดูว่ากลิ่นเป็นอย่างไรนะ สามารถไปดูได้นะครับในคลิปของ Acqua di Gio Profondo ที่เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ อันนั้นจะละเอียดกว่านี้เนาะ อันนี้ก็เอามาแค่ Unbox ให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ Acqua di Gio Profondo ครับ อ่า บนหัวก็จะมีตราของ Acqua di Gio ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวครับ เป็นอะไรที่แพคเกจจิ้งออกมาหรูมาก แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับสีแบบนี้ด้วยนะ ดูดุดันมากเลย แต่ว่า batch code นี่งงๆเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบพลาสติก แปะมาแบบนี้นะ แทนที่จะเลเซอร์มาเหมือนตัว Profumo นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็น batch ที่ต้องตรงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อของแท้มาเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการการเช็คแบบง่ายๆครับสำหรับตัวใต้ฝาไม่มีอะไรนะ นอกจากเลขแปด น่าจะเป็นการรีไซเคิลไหม วันนี้ไม่แน่ใจว่าเลขแปดนี่คืออะไร นะครับ ตรงฝานะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่าเท่าไหร่ล่ะกี่มัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ยี่สิบสี่ มันนะครับ ตรงนี้หมายความว่าถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้สองปี แต่วิธีการเก็บน้ำหอมของผมนะครับ ทั่วไปเนี่ย ผมจะเก็บไว้ในกล่องเขาเลย อย่างกล่องเขาจะมีกล่องดำนี่แล้วใช่ไหมครับ ไอ้กล่องดำเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลย คือมันจะกันแสง เราก็เอาเก็บเข้าไปในกล่องดำแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในกล่อง ของเรา แบบนี้นะครับ แล้วปิดไว้เลย ส่วนอันนี้เนี่ยเก็บเป็นที่ระลึกแล้วกันเนาะ ขอเก็บใส่เข้าไปด้วย <laughs> จะได้มีกลิ่นน้ำหอม แต่จริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าตัวกลิ่นของกล่องเนี่ย มันจะมีกลิ่นของ Profondo ด้วยนะนิดหนึ่งนะ ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ย อืม มันเหมือนหอมทะลุกล่องออกมา ตอนแรกนึกว่ามันรั่วนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้รั่วนะครับ มันจะมีกลิ่น เนี่ยครับ กลิ่นจากกล่องเนี่ย ถ้าเราดมเนี่ยเราจะได้กลิ่นจากกล่องเหมือนเป็นกลิ่น ที่มันอยู่บนกระดาษเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Unbox นะครับ อ่า Acqua di Gio Profondo จาก Giorgio Armani นะครับ ส่วนใครนะครับอยากติดตามคลิปอื่นก็สามารถกด Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาครับ ใครชอบอ่านบล็อกนะครับ สามารถไปอ่านบล็อกได้ใน InScents Blog แล้วก็ติดตามกันได้ใน Facebook และ Instagram InScentsTH ครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.